อุปกรณ์ปั้นดินเหนียว หาที่ง่ายๆตามท้องถิ่นไทยนะครับ ดินเหนียวทรายจะลำบากยากในการปั้นหน่อย เราก็จะแยกดินกับหินออกจากกัน ตอนนี้เราเอานิ้วขยี้ขยี้เพื่อแยกหินออก เอามือจุ่มน้ำไว้แล้วก็แยกนะครับได้ก้อนหิน เราก็จะทิ้งไป นิ้วขยี้ขยี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อแยกก้อนหินเศษเล็กๆ ตอนนี้เราได้ก้อนใหญ่ พอได้ปุ๊บเราก็ทำนวดดินให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ดินก็จะติดมือฝ่ามือเรานะครับ โอ้โหเต็มเลยนะ เนี่ย เพราะว่าดินเหนียวทรายนี่จะไม่ค่อยปั้นได้ดี การก่อตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่เราก็จะพยายามลองทำดูนะครับ แบ่งแบ่งออกมาแล้ว ตอนนี้จะปั้นเป็นส่วนตัวก่อน แต่ตอนแรกๆก็ว่าจะทำส่วนตัว เปลี่ยนใจทำเป็นฐานแทนนะครับ เนี่ย ใช้ไม้บรรทัด กดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และ แล้วก็ปั้นแขนปั้นขาทำเป็นเส้นยาวๆ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ไม้ตะเกียบดินสอนะครับมาเชื่อม ปรากฏว่าถ้าทำแล้วติดไม่ได้ก็แตะน้ำนิดนึง ตอนนี้แตะน้ำแล้วนะครับ แต่น้ำก็ไม่อยู่ก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้ไผ่เล็กๆนะครับ เสียบแขนเสียบขาเสียบคอนะครับ ตอนนี้แยกสัดส่วนเอาแบบง่ายๆ ปลายเท้าแล้วก็เอาไม้เสียบเข้าไปแล้วกดลง ถ้าไม่ติดก็แตะน้ำเข้าไปนะครับ แต่ดินเหนียวทรายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะร้าว พอดีฝนตกหนักก็เลยมาลองปั้นดูนะครับ หัวนะครับ ตอนนี้ส่วนหัว วางดูก่อน แล้วก็เอาไม้เนี่ยเสียบเข้าไปด้วย อันนี้วางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราปรับที่คอ อ่า ตอนนี้ใส่ผมหน่อยหนึ่งแต่หนามากเลยนะ ทำบางก็ร้าว แล้วนิ้วคลึงๆนะครับ ดินเนี่ยก็จะติดนิ้วดีนะครับ ดินทราย ดินเหนียวทราย ไม้ที่เราหาได้นะครับ ไม้ลูกชิ้นไม้ต่างๆ แตะเข้าไปตอนนี้กดหน้า กดหน้าทำเป็นคอ แล้วเราก็จะเชื่อมติด อันนี้ก็ปั้นหน้าอกทำเป็นแบบกึ่งหญิง ตอนแรกก็จะเป็นชาย ถ้าเป็นคู่กันนะครับ ปรับอีกทิศหนึ่งแล้ววางฐานดู อ่า ตัวนี้เสียบไม้เข้าไปแล้ว ดูแล้วสูงนะครับ ดูแล้วสูง แต่ปรากฏว่า ฐานเริ่มยุบลงเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เป็นเตี้ยนิดเดียว ทั้งชายและหญิงตัวเตี้ยเลย ตัดขาออก ก็ไปลองปั้นดูนะครับ สนุกสนุก ดินเหนียวทรายนะครับ สวัสดีครับ